ย้อมแล้วย้อมอีก GM One Punch Man มึงจะย้อมแมวไปไหนวะ ในที่สุดมันก็เข้ามาแล้ว ปูบอม SSR Lace Up ตัวละครที่จะเป็นคอให้ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ โคตรโหดโคตรอันตราย จำกัดเวลา 5 วัน ใครจะสุ่มหรือใครจะไม่สุ่ม ดูคลิปนี้ก่อน เพื่อเป็นการตัดสินใจของพวกคุณ ปล่อยละจูก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตำราสายฟรีบทที่เท่าไหร่แล้วครับผม บทที่เท่าไหร่แล้วทุกคน ทุกคนช่วยกันคิดหน่อยบทที่เท่าไหร่แล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกบทที่ 12นะทุกคนนะเป็นวันที่ 12 ของสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ 561 ใน ID ของคุณจารุกิจนะครับผม พามาดูหน่อยทุกคน วันนี้อันดับพลังอยู่ที่2โอ้โหตึงไปทุกคนนะอันดับ 1 เป็นรีไวท์ครับผมอันดับ 2 เป็นวิซซี่ครับผมโอ้โหวิซซี่ทุกคนเนี่ยผมขอส่องก่อนมีคนมีปู่บอมไหมโอ้โหอันดับ3อันดับ 4 ไม่มีครับผมจะดึงดาว อันดับ 5 ตื่นมาชักโอ้โห สภาพมีปู่บอมแล้วทุกคนแล้วอย่างนี้ใครจะไหว แล้วก็สำหรับใครที่จะสุ่มปู่บอมนะครับผมพาไปดูใน ID คุณจารุกิจก่อนละกัน คุณจารุกิจได้สุ่มไปทั้งหมด 80 ใบนะครับผมก็คือตั๋ว ปู่บอมไม่ออกนะทุกคนนะคือมันไม่ออกเลยครับผมเลยบอกว่าคนที่มีตั๋วไม่ถึง 180 ใบอ่ะอย่าหาสุ่มดีกว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะเพราะว่า rate up ก็จริงทุกคนแต่ดู rate ที่มัน up มาแล้วกัน อยู่ตรงไหนเอ่ยผมขอดูกัน rate ที่มัน up มานี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมทุกคนนะ ในตู้กำหนดอัญเชิญจะมีโอกาสได้รับ SSR มากกว่า SSR ตัวอื่น 4 ใน 2เขาบอก 4 ใน 2 ครั้งแรกนะทุกคนนะเราจะได้รับ 2 ครั้งแล้วจะเหลือเพียง 1.5 เท่า คือแม่ง rate น้อยมากนะ คือมัน rate เหมือนจะเยอะนะทุกคนนะ แต่พอในความเป็นจริงอะคือมันน้อยมากนะผมคือ 80 ใบอะมันต้องได้นะแต่คือมันไม่ได้ไง คือแบบ rate แบบ น้อยมากนะและสำหรับน้องๆที่ถามมาว่าพี่ครับและเซิร์ฟเวอร์ 562 จะมีโอกาสได้สุ่มปูบอมไหม เขาบอกว่าเงื่อนไขนะน้องๆนะ มันจะเลเวล 30 นะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนเลเวล 30 แล้วพี่ว่ากิจกรรมนี้มันจะเข้ามาแน่นอนนะครับผม เป็นประมาณนี้ทุกคน มาอัปเดตกิจกรรมวันนี้นะ ใน ID ของคุณจารุกิจนะครับผม นี่ครับผม เหมือนที่เห็นแป๊บๆ จะมีกิจกรรมจั่วการ์ดครับทุกคน กิจกรรมจั่วการ์ดก็เป็นกิจกรรมที่ดีอยู่นะครับผม ถ้าของในตู้ค่อนข้างดีน่าจะมีตั๋วแดงไอ้ตั๋วกราฟดาว แล้วก็ตั๋วอัพดาว แล้วก็อันเนี้ยที่จะเป็นพอเป็นของดีนะทุกคนนะสำหรับไอโชคดีเปิดการ์ดนี้ผมสำหรับกิจกรรมนี้ทุกคนนะ
趣味で
เป็นประมาณนี้ส่วน ไซตามะ story ตอนนี้ทำ
ก่อนไปรับชมคลิปต่อ ผมขอฝากเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man Strongest เว็บซื้อขาย ID เกม One Punch Man The Strongest ของผมกันหน่อยนะครับทุกคน วันนี้ ลง ID โคตรเยอะ ไปดูกันเลย
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม RoV หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ TCH Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมต้องบอกนะก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมี2ระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้น10บาทนะผม10บาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคน25บาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมบอกเลยและอันนี้คือ ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ID 15บาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคา800 900ขายกันได้ทุกคนในคุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะ ทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัด1บัญชีต่อ1โค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
รูปหมัดเหล็กทลายหินอยู่นะครับผมก็เหมือนเดิมทุกคนนะเหมือนเดิม ส่วนวันนี้ครับผมพลังงานซื้อถึง 92 ครั้งครับผมแล้วกระป๋องม่วงซื้อถึง 95 1 ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็เคลียร์ quest ให้หมดวันนี้จะจบที่เวล 55 นะครับผมมาพามาอัปเดตใน house หน่อยเวล 55 นะ เวล 55 ก็จะปลด figure ครับผมกลุ่มที่ 6 นะทุกคนนะกลุ่มที่ 6 แบบสวยๆอ่ะคือดันพลังได้อีกเยอะนะแล้วก็ห้องวิจัยผมขอดูห้องวิจัยหน่อย ห้องวิจัยหูกบมันเดินน่ารักเนี่ยผมก็จะเปิดห้องวิจัยอีก1ชิ้นนะทุกคนนะก็ใส่เป็นพลังยีมนะในดีคุณจารกิจนะ ส่วนฝึกฝนผมลงยิมขั้นต้นอยู่ที่ 46% ขั้นกลางที่ 91% นะครับผม ถ้าสำหรับใครมี ID ดองแดงอยากให้ผมเปิดใน stream สามารถทักมาหลังจากผมลงคลิปนี้ได้เลยทุกคนนะทักมาที่ Facebook นี้ผมปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปเปิดใน stream ให้ดูตอนเย็นนี้นะครับทุกคนนะใครมีก็สามารถ ทักเฟซผมมาได้นะบอกว่าพี่ครับอยากให้พี่เปิดใน stream จังอะไรอย่างเงี้ยจัดมาได้เลยน้องเดี๋ยวพี่ไปเปิดใน stream ให้แน่นอนนะผมนะ มาวันนี้มีอัปเดตอะไรมาไหม แล้วก็เวล55นะทุกคนนะไอ้ตรงฝึกสายเนี่ยมันจะเปิดแล้วครับผมก็สามารถมาอัพกันได้คือผมบอกเลยว่าใช้จนเงินหมดอะทุกคนใช้จนเงินหมดกันทีเดียวอะดูดิเงินไม่พอใช้จริงๆนะในเซิร์ฟเวอร์ใหม่คือเงินไม่พอใช้จริงๆนะครับทุกคน
俺は強者しか認めねえ。
แล้วก็อัปเดตตัวละครทุกคนนะวันนี้ก็มีดาวม่วงขึ้นมานะผมสำหรับเวล55นะก็ใส่ไปเลยครับผมอะตอมิกใส่ไป 1 ดาวม่วงครับผมแล้วก็โซนิกใส่ไป1 ดาวม่วงครับผมแล้วก็ฟีนิกแมนครับผมยังไม่ 3ดาวก็ต้องใส่ดาวม่วงก็ได้นะ
この俺にでかい態度。一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやる。俺は強者しか認めねえ。
เงื่อนไขการทำดาวม่วงคือตัวละครต้อง3 ดาวนะครับผม
俺は埼玉先生を。
มีผมแล้วก็มีเจนอสเข้ามาแล้วก็มีหน้ากากหวานเข้ามาอุ้ยตัวนี้หน้าใหม่หรือเปล่าน่าจะเปิดได้ในตู้ปู่บอมนะทุกคนนะสำหรับคุณจารุกิจนะเจ้าดวงนี่นะผมน่าจะเปิดได้ในตู้ปู่บอมนะผมบอกแล้วมัน ไม่ได้การันตีอะทุกคนคือมันค่อนข้างเกลือนะผมบอกเลยแล้วก็วันนี้มีแจกเป็นการ์ดชุดนะทุกคนนะ100ใบก็เอาไว้แลกพวกอันนี้ได้นะผมนี่นะผมพาไปดู costume ได้นะผมก็เก็บไว้นะทุกคนนะถ้า ไม่แนะนำให้แลกไหนดีกว่าเอาที่ชอบดีกว่าชอบไหนก็แลกอันนั้นนะครับผมชอบไหนก็แลกอันนั้นนะกิจกรรมยุงก็วันนี้เดินทางมาถึงวันที่5ทุกคนนะกิจกรรมนี้ก็ง่ายนะผมอย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะมาดูของดองดีธุรกิจนะก็มีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด48ใบนะคนนะของดองใน ID ก็เป็นประมาณนี้นะผมบอกเลย คือเกลือปู่จริง ไหนดูแพ็คในร้านค้าดิ มันจะมีแพ็คมาหรือเปล่าเนี่ยสำหรับสายเติมทุกคนมันจะมีแพ็คนี้เข้ามานะผมเป็นแพ็คสเต็ปนะทุกคนนะผมมองว่าในการที่สายเติมนะสายเติมน้อยในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะที่เรายังไม่มีคอดีใช้นะก็แนะนำให้อัดแพ็คนี้เพื่อหาคอปู่บอมกันได้นะผมเพราะว่า ถ้าตามหลักความเป็นจริงกับคอปู่บอมมันต้องเติมถึง 13,000 บาทถึงจะได้ฟรีใช่ปะล่ะแต่ก็คือถ้าเราอัดแพ็คสเต็ปอะเราอาจจะไม่ถึง 13,000 ก็ได้ไงทุกคนเราก็อาจจะได้ปู่บอมมาใช้แล้วนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับวันนี้นะในวันที่12ของสายฟรี ID คุณจารุกิจนะผมขอดูดิใครทักมาอยากให้ตีไหมดูดิ อาคุชิครับผมอยากโดนเต่าเกตบครับจัดไปดิอาคุชิลุยครับผม โอ้โหอาคุชิไม่มีปู่บอมนะไม่มีปู่บอมนะทุกคนนะ มาฝังสี่เงามาก่อนเลยครับผมแล้วก็จังหวะนี้ครับผม Justice Cat ให้กับอะตอมิกแล้วก็ฝังสี่เงาใส่ซอมบี้แม้ผมแล้วก็อะตอมิกมีดาวม่วงทุกคนนะวันนี้ปาดแรงกว่าเมื่อวานแน่นอนผม 390,000 damage ครับผม แล้วก็โจซีครับผมปืนใหญ่ศูนย์สลายมาโอ้โห 230,000 damage ผมโคตรแรงครับผมซอมบี้แมนตีธรรมดาตีกระดูกหักครับผมแล้วก็บีสกิงไล่ตีครับผมจัสติสแคท buff ความเร็วให้บีสกิงครับผมไล่ข่วนไปโอ้โหแรงจัดๆทุกคน100,000นะผมฟินิกแมนตีธรรมดาครับผมไม่เข้าครับผมแล้วก็จีนอตตีธรรมดาไปครับผมแล้วก็โซนิกครับผมเข้าสู่ turn ที่2โซนิกฝังสี่เงาใส่กับหงลูกไฟครับผมแล้วก็ล่วงไปจาก การที่ระเบิดสนามพลังครับผมเรียบร้อยผมไม่มีตัวไหน รอดครับผมเหลือ เจนอตตัวเดียวแล้วนี้จัสติสแคทบิสคิงปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหสู้ไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ไหวผมไหนฮาฟูอยากโดนตบครับจับไปดิฮาฟูครับผมแล้วดูทีมฮาฟูนี่ทุกคน ดูทีมเขาดิโอ้โหจัสติสแคทแล้วเปิดมาก่อนครับผมอาตอมิกยังฝังตีเงาไปก่อนเก็บเด็กไปก่อนครับผมแล้วอาตอมิกคิซัม 480,000 damage ครับผมแล้วก็ฟลูบุกรีเป่ามาผม ยืนได้อยู่ยืนได้อยู่ครับผมแล้วก็โดนเขายำมาผมในวันนี้ฝังสี่เงาผมเรียบร้อยผมล่วงมาแล้วผมแล้วก็หมัดโกเคสึโอ้โห ยังยืนได้อยู่ทุกคนนะหงลูกไฟตีธรรมดาเข้าไปครับผม เจนอตตีธรรมดาเข้าสู่ turn ที่2ครับผมฝังสี่เงาใส่โกเกสึไปก่อนเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็อาตอมิกคิซัมครับผม120,000 damage ครับผมยังยืนได้อยู่สำหรับฝั่งตรงข้ามผมแล้วฟลูบุกรีคลั่งมาจังหวะนี้ผมโอ้โหผมว่าน่าจะไหววะทุกคนนะฝั่งสี่เงาใส่ฟินิกแมนผมอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมฟินิกแมนตีธรรมดาใส่ฟูบุกิยังไม่ร่วงผมเพราะติดโล่นะแต่จังหวะนี้น่าจะตายผมฝังสี่เงาไปครับผมแล้วก็อะตอมิกตีธรรมดาปาดฮาฟูตายไปนะครับผมฮาฟูโดนไปนะ มาต่อไปผมอยากออกคลิปครับคนนี้ตั้งแต่วันที่23นี่น้องชาย23พี่ตีไปให้เองแล้วนะ ตีไปให้เองนะ ไม่น่ามีใครนะไม่น่ามีใครที่ทักมาวันนี้นะ นี่22 22อาวาซาบิอีกคนนึงนะหน้าใหม่วาซาบิวาซาบิ จัดให้วาซาบิหน่อยหน้าใหม่ทุกคนนะ มาผม buff ความเร็วมาผมจัสติสแคสแล้วผมแล้วอะตอมิกคิซึมยังไม่ปาดนะผมเพราะว่า โดนโซนิกฝังสี่เงาไปผมแล้วมีปืนใหญ่สุดสลายทุกคน บึ้มใส่20,000 damage โกงจริงผมแล้วก็ฝังสี่เงาใส่ซอมบี้แมนครับผมแล้วก็อย่างนี้ผมจังหวะนี้ผม อะตอมิกคิซัม640,000 damage ครับผมเอาดิ ทุกคนซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตีธรรมดาผมติดกระดูกหักนะทุกคนนะฟีนิกซ์แมนลุกขึ้นมาตีธรรมดาผมโจซียังยืนได้ครับผมแล้วก็ติดสนามพลังแตกกันไปครับผม เข้าสู่ turn ที่2ครับผมจัสติสแคทมาให้โจซีครับผมโจซีเปิดมาก่อนปืนใหญ่สุดสลายยังยืนได้อยู่ไหมอะตอมิกโอ้โหโซนิกร่วมแล้วผมอะตอมิกยังยืนได้อยู่ทุกคนอะตอมิกจะได้ปาดไหมถ้าอะตอมิกได้ปาดผมว่ามีสิทธิ์นะผมมีสิทธิ์ชนะอยู่ครับผมอะตอมิกคิดซ้ำ290,000 damage ครับผมแล้วโหงลูกไฟจังหวะนี้ปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม จบครับผมชื่อภาษาจีนนี่ตีไปแล้วนะ กีฬาเข้ากีผมไหมอันนี้ตีไปหมดแล้วนะได้ปู่บอมมาแล้วขอตบเต๋าเพื่อเป็นการฉลองจัดไปนี่คุณตื่นมาชักได้ปู่บอมมาแล้วผมขอดูนี่ คือบักจัดทุกคนพอได้ปู่บอมมาแล้วคือแม่งทีมแม่งแบบโหดขึ้นเยอะเลยนะดูดิโอ้โหโดยเกมวิทยาเตะครับผมแล้วฟุบุกิเป่าหายครับคุณไม่ต้องผมบอกแล้ว ไม่ต้องใส่ ตัวไหนทีมใส่แค่ฟุบุกิก็พอ แต่คุณตื่นมาชักนะแล้วก็จังหวะนี้ฝังสีเงาเรียบร้อยผม one turn kill อ้าวแห้งครับผมบอกเลยว่าแห้งนะ แห้งนะผม ให้คนนึงให้คนนึงให้คนนะ ให้คนนึงโอ้ กูอย่างชอบมีปู่บอมมีคนนึงนะทุกคนนะคนนี้มีปู่บอมนะผมฝังสีเงามาก่อนทุกคนแล้วเราได้สวนนะผมจัสซิแคร์ buff ความเร็วมาดูว่าปู่บอมผมจะฟันโล่ปู่บอมเข้าไปนะทุกคนนะฝังสีเงาโอ้โหคนนะฝังสีเงาฝังสีเงาเข้านะทุกคนนะแต่ไปดูอะตอมิกเราจะปาดแล้วปู่บอมเข้าไหมมาดูกันอะตอมิกคิสซึม ผมบอกเลยว่าทุกคน ผมบอกเลยนะทุกคนนะไม่เข้า ยังไงก็ไม่เข้าทุกคนโล่ปู่บอมคุยโคตรหนาอะตอมิกปาดไม่เข้าครับผมดรเจียตีธรรมดาทุกคนเข้าสู่ turn ที่2ผมฝังสี่เงาจากฟาวซีมาก่อนแล้วผมแล้วจังหวะนี้ยุงไล่ตีพอเข้าสู่ turn ที่2ยุงเป็นตัวที่ PVP โหดมากทุกคนนะ แล้วก็อะตอมิกคิซึมยังครับผมฝังสี่เงาไปก่อนแต่ฝังสี่เงาเข้าโล่ปู่บอมนะทุกคนนะแต่อะตอมิกคิซึมไม่เข้าเห็นปะ เป็นศูนย์ damage โอ้ ฟูบุกิอีกครั้ง ไล่ตีบึ๊บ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 ดูดิดูยุงไล่จิกดิทุกคน ดูยุงไล่จิกดิโอ้โห โอ้โหดูยุงไล่จิกเรียบร้อยผมฟาวซี เก็บไปแบบไม่ยากครับผมก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับวันที่ 12 เมษายนของคุณจารลูกิตนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปนะและอย่าลืมนะทุกคนนะใคร อยากให้ผมเปิดตั๋วแดงปู่บอมก็สามารถส่ง ID มาให้ใน Facebook ผมได้นะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม